กับกล้วยกับปลา กับกล้วยกับปลา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กับกล้วย กับกล้วย กับกล้วยแล้ว กับกล้วย กับกล้วย มื้อนี้เฮาสิพาน้องเอี้ยงไปเที่ยวพี่น้องจ๋า
สวัสดีเอี้ยง
เอา เอา
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เอาละแม่ หนู เอาละแม่ โอ้ย โพดโพ ว่าสิพาเอี้ยงไปตัดผมพี่น้องเอ้ย รถอันน่ะ ช่างก็บ่อยู่ ไปงานเด้า เด้าเข้าไปสู
ดองไป
บ้านห้วยม่วงเหรอ สาวจ่อยกำลังสิเฮ็ดเพียงเนี่ย
แกงหน่อไม้ค่ะ สวัสดีพี่น้อง
เบิ่งหาตานะ พี่น้องเอ้ย
ค่ะ ตาค่ะ
เลอะเลอะเปอเซอ
เจ๊ดำจะไม่เอิ้มแกงแซ่บๆ เด้อ
ไผ
เจ๊ดำ ไปหาแต่เช้าแต่ฉัน
นางบอกว่าเจ๊ดำเอิ้นมาบอกว่าแกงแซ่บๆ เด้อ ผักคาเด้มึง
นักษัตริย์และล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ
แกงหน่อไม้ฝีมือสาวจ่อยพี่น้อง ถ้ากินนำกัน
ส้มพี่น้อง
เฮาบ่ได้กินจักมื้อเลยเฮ้ย
สี่ห้ามื้อแล้วเนาะ
แม่นเนาะ
แม่น
บ่ได้กินหลายมื้อเนาะ
อุ้ย
มึงย่านมันแตกติ
บ่ ของแท้ค่ะ
บ่มีทางว่าสิแตก
โบราณพี่น้อง ดังซื่อ
ใส่ปลาแดกแล้วบ่คุณนาย
ยังค่ะ
ปลาตัวใส่เบิดนั่นสิบ่เค็มติมึง เอาลงไปเฮ้ย
ใส่พี่น้องครับ
มึง งั้นต้องปลาแดกคือห่างแท้ บ่ได้ใส่เบิดแล้วมา ฝีมือสาวจ่อย
เป็นครีมพี่น้อง
เอามาลงไปเบิด <laughs> น้ำมันยังเข้าเบิดเลยน้ำเอ้ย
หอมพี่น้อง
หอมบ่
หอมหอม
นางบอกว่าหอมนางว่า โอ้ย ให้ไตกู เพียงเธอเดินเข้ามาก็ทำให้ฉันลายมันละลาย อยากจะกลืนกินเธอทั้ง แป้งนัวมึงใส่เลยเฮ้ย
ย่างค่ะ
ขาวหลาย มึงยกขึ้นมาใหม่ดูฮะ
พี่น้องค่ะ
ขาวหลาย <laughs> ขาวหลาย บ่แม่ แป้งนัวอยู่ในสาย นาน อีแม่ปล่อยมาอีกแล้ว จะแม่นสาดสู้กินแป้งนัว
โหดเกินเนาะพี่น้อง
โพดเกินนางวะ หนาวเมืองก็มีแต่สู้อะไรมากินแป้งนัวกูนั่น
แม่ถูกต้อง โอ้ หอมๆ พี่น้อง
ไปเอามาแป้งนัวนั่น ใส่แล้วย่อออกมาโลด หอมผักคาเด้อมึง เบิ่งกูซิม ยกโปะเลย
โอเคค่ะ
สิบ่เคอย่างได้แป้งนัวกูเบิดเบิ่ง
เรียกหน่อยพี่น้องเอ้ย อันนี้ ใจกับแม่เนาะ แม่นี่แค่แซ่บกว่ากันค่ะ
นางบอกว่าสาวจอยกับอันแม่น้องมินนี่นะ ไผแกงแซ่บกว่ากัน
แม่
งานถ้วยนะเฮ้ยนั่นนะ
ไปต่อ
อีนาวมึง มึงใส่แป้งนัวกูเบิดหลายปานใดนี่
ประมาณนี้พี่น้อง
มันจังแซ่บปานนี่นั่น โพดโพ
บ่มีผักเนี่ยนะ
บ่ต้องใส่ โอ้ย
บ่ เชื่อ เชื่อ
ติ๊กต็อก เอาไปแม่ลูกหลานคำแพง มามามาพี่น้องมา
แล้วแตกพี่น้อง
หิวข้าวพอดีเว้ย
พริกล้อค่ะ
จอย
ฮะ
จอยมึงค้างปลาเลยเด้อเฮ้ย
ฮะ
ปลาแห้งน่ะ
จ้า แล้วแตกค่ะ น้ำร้านสิบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
นางบอกว่าน้ำลายสิบ่แซ่บ ประมาณนี้แหละ โอเคแล้ว เออ นี่ตั้งไว้นี่ก่อนเฮ้ย สาวหล่าไปย่อผ้าขาวเนี่ยลูกหล่าคำแพง
สบายดีพี่น้อง มาย่อผ้าขาวก่อน สบายดีป้าลุง
บ่เห็นบอกแห่งกะว่าน้องสาวหล่าน่ะสบายสุดในบ้านหลังนี้
โอ้ย มันบ่มา สบายดีพี่น้อง ไปไป สบายดีป้าลุง
จักมันเป็นหยัง
ไปแล้วไง
จักมันเป็นหยังซุมื้อนี้ เอ้า
เจดำมาส่ง
<laughs> กินแกงหน่อไม้จ้า
โอ้ยโอ้ยมาเลี้ยงแกงหน่อไม้
คือบ่เอาปีก
ย่อมาเลยเด้อ
มาเลือกบ่าวฮิป
คนที่ว่ากูก็บล็อกหัวมันเลยแหละ
มึงได้
คนที่มาว่าน้องสลากูก็บล็อกหัวมันแล้วจงมันไหวดอกกินแกงหน่อไม้แซ่บๆพี่น้องเอ้ยจะไปใส่ใจมันดอก มา บอกให้มันค้างปลานะฮะนะ ไหมเลย
มาแม่สิป้อนข้าวมา
ปะปะปะขึ้นขึ้นขึ้น
น้ำไผ่สะบัวนี่นะ
น้ำลูกสาว
อ่ะดึงถอยหลังไปพี่แน่
ลูกหลาน
ซ้ายเอือบมันนะพี่มึงนะ
กูนอนก็บักอันนี้มาไปไหวเด้อ
มาการนี่เอียงนี่นะจนมาสิโดดไปให้มิน
เจ้ามาหนังนอกอีกแล้วมาแม่กิน
เจ๊ขึ้นมานั่งเพิ่มถึงมึงนะ เออให้จอดตรงมุมนั่นไป
หนังนอก
นั่งหนีจีดามยับลงไปพูน ไปได้
ขาก็แก่กับป่า
ไอ้เกิกนะ
อีเกิกเอามาลูกเอาไป
แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ย
มาเสียถ้วยมาให้ลูก
สวัสดีพี่น้อง
เกิก แป้งนัวกูเบิดไปละโลหนึ่ง
ให้แกงเฮ้ย
ความแซ่บ
อืม
ตายซีมือเจ๊จ่อยว่าซั่นเบิ่งสิซีม
กันนะตัวไหนก่อน
เจ้าว่าเรียกสอบบ่ถึงมึงสิลองเรียกเบิ่งสอบเบิ่ง
เรียกสอบใส่เลยดำ
เจ้าแม่เด้อพี่น้องอย่าเรียกสอบเบิ่งโอ้ยบ่ถึงจ้ะ
แน่นอนถ้าสิได้ตั้งสำนักเลยแหละ เจ้าไปกันเทื่อละ20 บาทนะไปหันไปดูเลขนะ จะได้ งวดละ20 บาท20 บาท
ไปขูดมันมา
เออ
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บจังหวัดขามมันอยู่มึงใส่บางง่วงหมดความบางในดิน
เอาเด้อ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 ขาวเยื่อเด้อ
โอ้ยเขาดูโอ้
เอาเบอร์ขาวดำ
กินให้กัน
แซ่บ
นี่
นี่คำเจ้า
มันอยากกินข้าวอยู่อย่าง
เฮ้ยผักกระแยะน้ำบริษัทใส่แล้วผักคะบ่เฮ้ย
แม่น
มันใส่มันตัดกันเฮ้ย
กินข้างหลังก็แพง
มันหอมผักคะ
ก็ไปสแต็กข่าวแล้วไปจากกู
จริงๆหมักผักคะได้ผักกระแยะ
จะอย่างหนึ่ง
เก็บมาใส่
นี่นะตัวนี้
แม่มินี่ไปเก็บมันน่ะกำหนึ่ง
ผักกระแยะได้
พักแห่นะไปล่าห้องอีแม่
ราคา
มันแก่
แล้วมาเก็บด้วยบัดนี้ผักกระแยะเฮ้ยมาเห็นแนว
เฮ้ย
พักค้าอยู่นั่น
มาถามกูว่าตัวยาตัวเจ็บอยู่ว่าสันเตียงน่ะจนตีงบ่ได้
ไป
เจอมึงไม่ยอมใส่หมกพริกหรอ
แม่มินนี่
ใส่อยู่
นี่นาสัว ปลาแห้งจากไฟนี่
อะไรเด้อบัว
ปลาแห้ง
ไม่เจ็บปานนี้จักคือ
ไปอื่นไหน
ที่ใส่แล้วปลาแห้งเบิ่ง
เจ็บเยอะ อันนี้
มันถึงบางอันน่ะเข้ม
เอามานี่
บางตัวคือมองอีเอิ้นมากินอะไรสู
มันกินตามกับพุทธ
มากินน้ำมัน
แล้วคนเก่ง
บ่าวว่า
จักคนได้ยังลุงพุ่งพั่วเมื่อ
เดี๋ยวเขาเห็นมาสิงาน
บ้านเอาแต่เขาพูดเอง
ฮะ
ไปได้ยังกว่า น้อยอ่ะ
แซ่บบ่
บ่ไหม
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
กูจะอุ้มกับบ่ให้อุ้ม
มันอารมณ์ดีเลย
มันโหลดแป้งง
บ่จ้ะ
แม่น
ลงจากจอง
โอ้ยกระปุกมันบ่มีผ้า มันเลยโล
จอยบอกเลยบ่ต้องใส่ลายมันแซ่
มามาลูก
มันมาคือไปนวดทางไหนเฮา
พี่รอมาหน่อย
บ่ได้เบิ่งมันใส่หน่อยใส่ลายของได้ครับ มาเบิ่งเนาะ
เอ้า
มันสิดราม่าเรื่องแป้งนัวอีก
สบายดีพี่น้อง
ใช้คางป่านะบอก
จ่อย
จะหนอดเกาะ
ให้แห้ง มันบ่สุก
กระเทยตื่นไฟเต้นดง
ไพ่แตกพี่น้อง
มึงเหมือนเว้ย
ไปเรื่องมาแรงไปบ้าง
ก็เบิ่งเรื่องทางใดเฮ้ย
นี่บ้านเลย
บ้านใกล้ๆเฮานี่
มันหมกแดงเฮ้ย
นี่
สมบูรณ์นี่
นี่มันแบบบุญมานมันนี่มันแบบ
บ้านมันอยู่หนองม่วง
อืม
ก็เลยไปนิดเดียว
ใช่บ้าง
มันมีบักอื้อบักอื้อหน่อยแกล้งค่ะ
เยอะด้วย
คือบ่ปลูกนะซู
แล้วก็มีเขียดแต่อีกนี่กินเบิดนี่
มองเขาอีทอนมันใส่ก่อน
บ่เบิดบ่ได้ไปเด้อ
ปุ้น
เยี่ยออกจากท้องกูนะ
บ่เที่ยงเมียงก็มาเอาเอ็มบอกน้ำกูขวดนึง
จกออกมาลูกจกออกมา
เนี่ย
ห้องเรื่องมา
อืม
ถ้าถือเลขนะ มันบ่ได้ไปกินเองดอกเอ็มร้อยคนหนึ่งนะ
หืม
ไปให้ไก่เขาจะไปตีไก่
ไก่กินเอ็มร้อย
เออ
แต่มันกินหมดกินแล้วมันก็เปิดพานอาหารนะกูบ่แจ้งหัวมัน
เออแบ่งมาให้ไก่นะ
ตบแม่มันหัวรุดซะบ้านหือกันแนวนี่นะ
ตบแม่มัน
อืม
แม่มันเป็นคนไหนนะ
ไว้มาเอาไหมลุงพี่เอามันจะเก่งได้
ตบหัวรุดได้สิใครสิมาบอกเลขเลย
เอาอันนี้เอาให้อันน้อง
เจ๊น่ะก็เลี้ยงคือกัน
ให้พี่น้องมันมาหาทวงบ่ได้ไปน้ำได้จัดให้มันรอชมคลิปมาเด้อ
เอาอันมาให้น้องเลยเออขอบใจเด้อ
ประเด็กสามตอน
ไปหาตอน
น้องแทน แทนเอ้ยมากามข่าวสารในลูกเรียกเลขเวียดนี่
เรื่องล่าง
เอาเรื่องเล่า
มันกำเลยแล้วมึง
7 เมตรเหรอ
7 เมตรนะให้บอก7 เมตรเนี่ยก็70
เจ๊มึงมาตีตอนนี้
เรา
มึงต้องให้กูตีให้มึงเจ๊
โอ้โหห้าวน่ะถ้วยบ่เออบ่ถือ
มาผู้ชายมันกำอีกครับ
เนี่ย7 เมตรกับ70เนี่ยกับปั้นมันก็ศูนย์
อร่อย
โอ้
มันออกจากมาแปร
เอียงมึงระวังเด้อ พี่ขอนแก่นว่าฝากบอกบอยนำเด้อว่าซั่นเอียงนั่นล่ะว่า ระเบิดกันอะไรวะ
ผัดเผ็ดดีไหม
เขาใส่ตัวละ200แล้ววะ วาง
ระวังอีเอี้ยงนะอันไอ้นอน ระวังอีเอี้ยงได้ลาบบ่
พี่น้องเอ้ยจะไปเสือมันเด้อเหมือนเดิม มันโก้หกสองงวดเนาะ
ยังเกาะ
ทำไม
มันบอกมึงเลย
ใช่
มันบอก
เอามาเดี๋ยวเอี้ยง
บอกทีเดียว
ว่าข้าวใหม่แล้วบ่
เอามาดู
เหลือได้ไหมเนี่ย จะบอกยังบ่เข้าใจ
บักพินมันบอกยังบักพินดิ้งยังอ่ะ
ปลากับลิง
โอ้ยเพชรกูเลยกันปลา
ทำปลาแบบเพชรกินเลย เด้ง
แล้วบ่าวมันกูเคยบอกเลขแกจะกระทามันแบบนี้
ปลากับลิ้นยังว่าน้ำบอกกินเลย
ปลากับลิง มันไม่ได้บอกไปนะเราว่าประมาณ
หนูเอ้ยมาเอาอันนี้ให้น้องอีแน่
น้ำมันที่แบบ
อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับเอาวินก่อนขอบคุณครับ
มา
จนกรอบจนคมหนังเลย
อิ่มแล้วกินข้าวนะ ลืมใส่กางเกงในมา
ปลาลืมนะเดี๋ยวนะ
หนู
เดี๋ยวป้าไปซื้อมาเอาเปล่า เงินมันเท่ากัน
เรียกป้าไปซื้ออีร้อยสิเอาบ่
ไม่ใช่ผักคานะตัวคุณไม่ได้กินบ่
อีจอยมันจะเมื่อมาเมื่อจอย
ใช่อยู่
มึงจะมาทำอะไรอีจอย
อยู่เบื่อหมูก็มาซักเอา
ในเมื่อมึงก็มากินบ้านกูทุกวันแล้วจ้ะบักเสี่ยว
ใส่อยู่ค่ะ
เหมือนถึงกับแกงของพวกเองบอก
เราไปดึงมา มาเอิญมา
คุณจะบอกผักคานะ
ทำบัง
มาผ่าเอิญ นี่ไหม
นี่มาเข้าปากช่องน้ำบาวฮิป
มาผิดมาผิด
จอยนะฮะกระเทียม สามเถื่อ
อิ่มก็มาข่าวปากช่อง
เพื่อหาโมงนะ
สามเถื่ออะไรอีจอยนั้น
สามสี่นะ
อืม
ทำนาว
บดีปะลุงผักซ่องเศร้าเอิญเด้อ
นั่นมันไม่เหรอ
ร้านสาว
ขอส่องยังบ่ฟังสุดบ่
อีเอิญน่ะมันป่วยอีบัวไหนความอ้วนน่ะ
ทำมา
แล้วก็น้ำมักมัน
ทำมาเห็ดเสียเลย
เบิ่ง
เลี้ยง
บัว
มันไล่มึงน่ะ
ไล่ได้นะ
เบิ่งทางกระเซเบิ่งทางกระ
อะไรยังเอาให้แน่เว้ย
ยังกระแทน บ่เบิดแหละเก็บบะโลอีกชวนเถอะ
ญาติงเอ้ย
ตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย
มัน
อยากกินผักบุ้งมึงแทนหรือบ่
เงินป่า
ส่องร้านซาพี่น้องเอ้ยส่องน้องใหม่
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องบ่แม่นสิฝากในเด้อของมันน่ะจะฝากหยัง
ส่องร้านซา
ลูกอีผีมึงเอ้ย
ลูก
ส่ำนี้พี่น้องขอบใจหลายๆที่ติดตาม